จีนกัมพูชาลงนามข้อตกลงการค้าเสรี หลังใช้เวลาเจรจาไม่ถึงหนึ่งปี โดยที่ในวันนี้สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาพร้อมด้วยนายหวังอี้มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน ร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลงการค้าเสรี หรือ เอฟ ที เอ ระหว่างสองประเทศ ที่ทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญ สำหรับการบรรลุ เอฟ ที เอ ครั้งนี้ใช้เวลารวดเร็วกว่าที่หลายฝ่ายคาดการไว้มาก เนื่องจากจีนและกัมพูชาเพิ่งเปิดเจรจากันอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปีที่แล้ว ทั้งนี้ยังไม่มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของข้อตกลงมากนัก และยังไม่มีการอธิบายว่า เอฟ ที เอ ฉบับใหม่นี้ทับซ้อนกับข้อตกลงที่จีน และสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมีร่วมกันหรือไม่อย่างไรก็ตามมีการวิเคราะห์ว่าการเปิดเสรีทางการค้ากับจีนในครั้งนี้ น่าจะช่วยบรรเทาแรงกดดันให้แก่กัมพูชาได้ไม่มากก็น้อย หลังจากถูกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ระงับสิทธิพิเศษทางการค้าเมื่อปีที่แล้ว จากประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน และการยุบพรรคซึ่งเป็นพรรคแกนนำฝ่ายค้าน เพียงไม่นานก่อนถึงวันเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้านกระทรวงพาณิชย์ของกัมพูชายังให้ข้อมูลเพียงว่าครอบคลุมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นการค้าการท่องเที่ยวภาคเกษตรกรรม ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยน่าจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งยืนยันว่าความร่วมมือครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายใต้อิทธิพลทางการเมืองของรัฐบาลปักกิ่งแต่อย่างใด